คุณยานิสามี น้ำในหูไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีภูมิแพ้ด้วย
ใช่ค่ะ
อันไหนแรงกว่าอันไหนฮะผมจำไม่ได้ละเพราะว่าเคยมาคุย
น้ำในหูแรงกว่า
น้ำในหู
ค่ะ
รุนแรงกว่า
แรงกว่า
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็ประมาณสักสามปีที่แล้วนู่นนะคะ
ครับ
ที่เป็นเยอะๆ
อืม
ก็คือจะบ้านจะหมุน จะจะนอนดึก ตื่นเช้า
เกิดจากอะไรฮะ
เขาก็บอกว่าเขาบอกว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายประมาณเนี้ย
ไม่ได้ออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
พักผ่อนน้อย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะก็เลยทำให้
เป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน
เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันอาจารย์ครับคำว่าน้ำในหูไม่เท่ากันเอ่อแรงดันในหูไม่เท่ากันบ้านหมุน หรืออะไรที่ทำนองนี้มันคือโรคเดียวกันหรืออาการเดียวกันหรือเปล่าครับ
เอ่อถ้าเรียกให้ถูกๆก็คือ แรงดัน ไม่เท่ากันแรงดันในหูไม่เท่ากัน
แรงดันในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ ถ้าน้ำในหูไม่เท่ากันนี่มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ
อืม
แต่อันนั้นมันอาจจะเกิดจากการอักเสบนะฮะ
ครับ
พอมันอักเสบปุ๊บเนี่ยมันมันจะมีการรั่วไหลของน้ำออกมาจากหลอดเลือด
อืม
แบบเนี้ยนะฮะมันก็อาจจะทำให้ แล้วมันจะโดนมันจะทำให้แรงดันนะเปลี่ยนไป
อือฮึ
หรือไม่อย่างนั้นก็บางรายก็อาจจะเกิดหินที่ชาวบ้านเขาเรียกหินปูนหลุดออกมา
อ่าฮะ
จริงๆมันเป็นก้อนแคลเซียมอะนะฮะ
ครับ
พอมันหลุดออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้แรงดันน้ำในหูมันหลุดข้างหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันก็จะไม่เท่ากับอีกข้างหนึ่งมันก็
คือสาเหตุหลายๆอย่าง
ค่ะมันมีสาเหตุได้หลายอย่าง
แต่สุดท้ายมันก็คือแรงดันน้ำ
ในหูไม่เท่ากัน
ในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ
ไปหาหมอ
ไปหาหมอ
แล้วหมอบอกว่ายังไงครับ
หมอก็บอกว่าคุณพักผ่อนน้อยเกินไปแนะนำให้เปลี่ยนงาน
โอ้โห เรื่องใหญ่เลยสิ
ค่ะ อายุก็โอ้โหสี่สิบแล้ว พอดีก็ไปเจอคุณจิรภา
อืมอืม
ไม่ไหวแล้วทำยังไงดีอะไรเงี้ย ก็อ่ะลองดูงั้นคุณจิก็บอกว่าอ่ะ
เพราะปกติเป็นคนเมารถ
ใช่
ถูกไหมเพราะเวลาเป็นเป็นอาการบ้านหมุนเออ
ค่ะ คือจะนั่งรถไม่ได้ดูอ่านหนังสืออะไรในรถนี่ไม่ได้เลยอ้วกแตกเลยทันที
อืมอืม อ่าฮะเสร็จแล้วก็ลอง
อ่ะ ไปก็ไปก็ไปกับคุณจิ
กินกี่เม็ดกินกี่เม็ด
สองค่ะ
อ่ากินสองเม็ดก่อน
เช้าสองเย็นสอง
อ่าฮะ
เอ้ยพอตื่นมามันคุณโต้รู้สึกไหมว่าเมื่อวานกับวันนี้มันต่างกัน
เมื่อวานกับวันนี้มันต่างกันใช่
ความรู้สึกเราต่างกันเลยว่า เอ้ยเราตื่นมาวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อวานที่เราตื่น
ถ้าเมื่อวานถูกหวยวันนี้ต่างกันแน่
โอ้ จะกลับไปซื้อเลยอะ
แต่ถ้าถูกกินเนี่ยวันนี้ต่างไม่ต่างกับพรุ่งนี้นะฮะ
จริงเหรออะไรเงี้ยก็ถามเขา
อืม
ก็ตอนนั้นมีเพื่อนก็แบ่งกันกินคนละครึ่ง
ครับ
ก็ดีขึ้น
กี่วันรู้สึก
ก็น่าประมาณสองอาทิตย์ได้ค่ะ
ประมาณสองอาทิตย์
ค่ะ
ขนาดที่รับประทานคือเช้า
เช้าสอง
เช้าสอง
เย็นสองเหมือนกัน
เย็นสอง
ค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
รู้สึก
ขึ้นไปเชียงรายก็ไม่เป็นหวัดปกติ
อืม
ปกติก็จะมีอะไรยิบยิบที่ลูกตาจะใกล้หมาใกล้แมวอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้อะ
การนอนหลับเป็นยังไงฮะ
โอ้นอนหลับดีมาก
หลับสนิท
ค่ะ
เช้าก็ตื่นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกวัน
ก็ยังทำได้แต่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนไปละแต่อาการบ้านหมุนหายไปไหม
หายค่ะ
หายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องถามอาจารย์พิเชษครับ เพราะอะไรครับมีสารทำให้นอนหลับ
ครับตรงนั้นก็คง
<laughs> มีคลายเครียดอะไรใส่ลงไปไหม
เออคือโดยโดย คุณสมบัติของสารสกัดที่เราใส่เข้าไป มันจะทำให้เลือดไหลเวียนดีนะครับกินได้นอนหลับอยู่แล้วนะครับแต่อาการ
ครับ
โรคหมุนที่หายไปนะครับ
อืม
ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า ในร่างกายได้มีการปรับระดับของเม็ดเลือดขาว
ครับ
T helper cell ในคนที่มีอาการ เมารถเมาเรือโรคหมุนเนี่ย
อืม บ้านหมุนนะฮะอาจารย์
แล้วก็แถมยังแพ้อากาศนี่นะภูมิแพ้ใช่ไหม
อ่าฮะ มีภูมิแพ้ด้วย
ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง T helper ทู เนี่ยมันสูง
ครับ
นะฮะสูงซึ่งแคปซูลของเราเนี่ยมันสามารถไปลดได้ชัดเจน
อืม
มันไม่ไปลด ที เอช สอง โดยตรงแต่มันไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง
อืม
แล้วก็เพิ่ม T regulator ซึ่งทั้งคู่จะไปกด ที เอช สอง เราบังคับให้ ที เอช สอง ลงสู่ภาวะปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ข้อมูลนี้ก็เกิดขึ้นจากการที่เราได้มาได้ทำการทดสอบ ผู้บริโภค
อืม
ที่ใช้สี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวัน เราก็พบว่า ที เอช หนึ่ง มันไปกด ที เอช สอง ลงสู่ภาวะปกติ
ครับ
T regulator ก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปกด ที เอช สอง ด้วย ก็ร่วมด้วยช่วยกันระหว่าง ที เอช หนึ่ง แล้วก็ T regulator ที เอช สอง ก็ถูกควบคุมไว้ได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสองอาทิตย์นี่ถ้าไม่หายนะมันไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่แพ้ไม่ใช่อาการของของการแพ้อาการ
อืม
อืม
ของไอ้โรคภูมิคุ้มกันไม่ไม่สมดุลแล้วล่ะถ้าสองอาทิตย์ไม่หายมันต้องมีอย่างอื่นแล้วล่ะนะครับ
แต่ผมครับ
โดยทั่วไปสองอาหารแล้วสองอาทิตย์นี่ชัวร์ค่อนข้างจะชัด
คือแต่แต่ที่สอบถามจากผู้ที่รับประทานนะครับส่วนใหญ่จะบอกว่าพอรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้หลับสบาย
ครับ ครับ
อันนี้จะเกิดขึ้นกับทุกทุก
ทุกทุกรายทุกรายยกเว้นยกเว้น
ทุกกรณีเลยนะฮะ
บางรายไปรับเราบอกจริงๆเรานี่เราเรากำลังปรับวิธีการอยู่นะครับเราบอกให้ใช้เวลาแคปซูลสีเขียวเนี่ย
ครับ อืม
รวมทั้งสีชมพูเนี่ยนะครับให้ทานก่อนนอนนะครับโดยหวังว่าเขาจะหลับสบาย
ครับ อืม
แต่สำหรับบางรายก็พบว่าเขาหลับสบายจริงเวลาที่เขาหลับแต่เขาต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางดึกนะครับเพราะด้วยด้วยคุณสมบัติของสารที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันเร่งปัสสาวะเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนให้ไปทานก่อนอาหารเย็น
อือฮึ
ก่อนอาหารเย็นจะได้มีเวลาปัสสาวะให้เรียบร้อยแล้วก็ยังยังนอนหลับได้สบายอยู่
ก็ยังให้ผลในการพักผ่อนเต็มที่ด้วย
ครับ อ่าแล้วก็นอนได้ยาวขึ้นครับ เมื่อนอนหลับ ผิวมันก็สวยขึ้นใสขึ้นคอลลาเจนมากขึ้น
ครับ อืม
เหี่ยวน้อยลง
น่
อ่า
เออใช่ใช่เขาบอกว่าเออเด็กขึ้นนะประมาณนี้
า นี่ใครอ่ะใครบอก
สามี
เออ <laughs> มันจะมีใครกล้าบอกล่ะ <laughs> เอาละครับและนี่ก็เป็นประสบการณ์ของแขกรับเชิญของเรานะครับขอบคุณมากครับ